จังหวัดศรีสะเกษจัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษ นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานพระใหญ่บ้านหนองฮูตำบลอีเซอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ลุ่มน้ำห้วยทับทันเป็นสายน้ำที่สำคัญของประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ มีแหล่งกำเนิดที่เทือกเขาพนมดงรักเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษไหลผ่านจังหวัดสุรินทร์ สิบสี่ อำเภอ จังหวัดศรีสะเกษ หก อำเภอ ในเขตอำเภอปรางกู่ อำเภอห้วยทับทัน อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และอำเภอบึงบูร ไหลลงไปบรรจบแม่น้ำมูลบริเวณบ้านห้วย ตำบลบัวหุ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมีลำห้วยทับทันเป็นสายน้ำที่สำคัญเปรียบเสมือนสายเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในตำบลอีเซและตำบลใกล้เคียงเกือบทุกชีวิต จึงได้จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อร่วมศึกษาถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตคนท้องถิ่นในแถบลุ่มน้ำห้วยทับทันตระหนักรู้รักษาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรอันทรงคุณค่าในแถบลุ่มน้ำห้วยทับทันให้ดำรงอยู่ต่อไป ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน